สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ วุ้นนะคะ อะไรนะคะคือวุ้นอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ MorPalMY นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านเฮอฮักคาเฟ่นะคะ ที่อำเภอพรรณานิคมนะคะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองมาแค่ สี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จะบอกว่าบรรยากาศในนี้นะคะ เป็นบรรยากาศนะคะที่ทำให้เรานึกถึงภูไทยนะคะ ซึ่งมาถึงนะคะก็จะเจอป้ายอันนี้อันดับแรกเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นคำของภูไทยนะคะแล้วก็บรรยากาศดีนะคะ เหมาะกับการมานั่งเล่นแล้วก็พักผ่อนมากๆเลยค่ะ ตามมาชมกันนิดนึง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาของเรื่องของดวงตาค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะไม่รู้จักคำว่าวุ้นตาเสื่อมนะคะ แล้ววุ้นตาคืออะไรตามมาฟังกันค่ะ วุ้นตานะคะก็คือจะมีลักษณะเป็นเจลใสๆนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังนะคะของเลนส์ตา แล้วก็อยู่ด้านหน้าต่อจอประสาทตานะคะตำแหน่งที่เขาอยู่นะคะก็อยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะซึ่งส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วที่เหลือก็คือจะเป็นคอลลาเจนชนิดที่สอง รวมถึงเป็น Hyaluronic Acid ด้วยค่ะ แล้ววุ้นตานะคะ ถ้าเกิดอาการเสื่อมขึ้นมานะคะ จะมีอาการอย่างไรค่ะ ตามมาฟังกันเลยนะคะ เหตุผลนะคะที่มาพูดเรื่องนี้ในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่านะคะวันหนึ่งนะคะ คุณแม่เดินมาแล้วก็บอกว่า เอ้ย รู้สึกว่าวันนี้เหมือนเห็นมันมีเหมือนใยแมงมุมลอยไปมานะคะ ฟุ้งฟิ้งในตานะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ดีเนาะ ถ้ามันไม่ฟุ้งฟิ้งนะคะ ก็คือจริงๆแล้วมันมีปัญหาว่ามันลอยขึ้นมาเฉยๆอย่างนั้นแหละ แล้วมันก็แบบขึ้นมาปุ๊บหายไป ขึ้นมาปุ๊บหายไปอะไรแบบนี้ แล้วแม่ก็กังวลมากเลยว่า เอ๊ะ หรือว่าจะทำให้แม่แบบตาบอดได้ไหมนะ แม่กังวลมากก็เลยแบบไปพักนะคะ หวังว่ามันจะหายไปนะ แต่จริงๆแล้วมันใช่อย่างนั้นหรือเปล่า ตามมาฟังกันเลยค่ะ อาการของวุ้นตาเสื่อมที่พบบ่อยนะคะ ก็คือจะเห็นเหมือนกับมีใยแมงมุมเล็กๆ ขาวๆใสๆนะคะ ลอยไปมานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มันก็ลอยบ้าง หายไปบ้าง ลอยไปบ้าง หายไปบ้าง แบบนี้นะคะ เป็นปกติของเขานะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีอาการที่เป็นมากขึ้นนะ ก็คือว่าจำนวนของวุ้นตาที่มันเสื่อมแล้วลอยไปมาเยอะมากขึ้น หรือเราเห็นว่าเหมือนมีเมฆหมอกนะคะ ขึ้นมาบดบังตาเราหรือลานสายตาของเรานะคะ แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แบบนี้จะต้องระวังแล้วนะคะ ว่าเอ๊ะ เราจะมีปัญหาว่าอาจจะมีจอประสาทตาหลุดลอกได้หรือเปล่าค่ะ ซึ่งตัววุ้นตาเสื่อมนี้นะคะ จะไปทำให้จอประสาทตาเราหลุดลอกนะคะ เจอได้ถึง เจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่านะคะ เราพบว่าในวุ้นตาของเรานะคะ มีเลือดออกอยู่ในช่องหลังลูกตานะคะ ตรงตำแหน่งที่วุ้นตาอยู่นั้นนะคะ อาจจะพบว่าทำให้เกิดมีจอประสาทตาหลุดลอกได้ถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ แล้ววุ้นตาเสื่อมนั้นนะคะ เกิดจากอะไรค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือว่าเกิดจากอายุของเราที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยพบว่านะคะ ถ้าเราอายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีนะ เราจะเจอว่ามีวุ้นตาเสื่อมอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีอายุที่มากเกินกว่า เจ็ดสิบ ปีไปแล้วนะคะ จะพบว่าเราเจอวุ้นตาเสื่อมได้ถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อเรายังเป็นเด็กนะคะ พบว่าตัววุ้นตานั้นนะคะ จะยึดเกาะกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ติดกันกับจอประสาทตาได้แบบสมบูรณ์ค่ะ แต่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปนะคะ จะพบว่านะคะ อาจจะมีบางส่วนนั้นนะคะ ที่ กลายจากวุ้น ไปเป็นน้ำ แล้วก็ยังมีส่วนประกอบของคอลลาเจนบางส่วนนั้นนะคะ ได้ถูก บีบอัดนะคะ แล้วก็ทำให้มันแปลงสภาพนะคะ กลายไปเป็นเหมือนลักษณะของตัวที่มันเป็นคอลลาเจนแบบแน่นนะคะ เหมือนมันเป็นวุ้นๆขาวๆนะคะ ซึ่งซึ่งที่บอกเมื่อกี้ก็คือลอยไปลอยมาอยู่ในตา แล้วก็ยังพบว่านะคะ ทำให้ตัววุ้นตานั้นนะคะ แยกออกจากกันจากจอประสาทตาได้อีกด้วยล่ะค่ะ ข้อที่สองนะคะ พบว่านะคะในผู้หญิงนะคะวัยทองจะเจอว่ามีปัญหาในเรื่องของวุ้นตาเสื่อมนะคะ ที่เจอมากกว่าผู้ชายค่ะ เหตุผลเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนนั้นหายไปนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ในคนที่มีปัญหาในเรื่องของสายตาสั้นนะคะ จะเจอปัญหาของวุ้นตาเสื่อมที่มากกว่า เนื่องด้วยนะคะ นึกถึงขนาดของลูกตาของเรานะคะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาของสายตาปกตินั้นนะคะ เวลาแสงตกกระทบก็จะตกกระทบที่ตรงจอประสาทตาปกติ การมองเห็นเขาก็จะปกติ แต่ในคนที่มีปัญหาของสายตาสั้นนะคะ จะมีขนาดของลูกตานะคะ ยืดออกแบบนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้แสงตกกระทบก่อน เราเลยต้องใส่เลนส์เว้านะคะ เพื่อที่จะทำให้แสงนั้นขยับมาตกตรงนี้นะคะ แต่เหตุผลนั้นอีกอันนึงก็คือว่าตำแหน่งของวุ้นตานะคะ ซึ่งอยู่ตรงด้านหลังเนี้ย มันมีการยืดตัวออกแบบนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้มีปัญหาของวุ้นตานะคะ ที่ลอกออกจากจอประสาทตาได้มากกว่าปกติค่ะ ข้อที่สี่นะคะ อุบัติเหตุทางตานะคะ เวลานะคะที่เราเจอนะคะ มีแรงกระแทกกระทบกระเทือนนะคะ ที่ตรงบริเวณตา อาจจะทำให้มีความดันนะคะของตานะคะ ที่มันผิดปกติขึ้นมาได้ ก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ตัววุ้นตานั้นแยกออกจากจอประสาทตาได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่ห้านะคะ การทำหัตถการบางอย่างนะคะ อาจจะไปมีผลกับวุ้นตาได้ค่ะ อย่างเช่น การที่เราผ่าตัดต้อกระจกนะคะ อาจจะทำให้มีผลกับเรื่องของวุ้นตานะคะ ซึ่งทำให้ความหนืดนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือในบางคนนะคะ นึกถึงว่าเวลาที่เราผ่าตัดต้อกระจกออกเนาะ เราต้องเอาเลนส์เก่าออกนะคะ แล้วก็ใส่เลนส์เทียมเข้ามาแทน ซึ่งตำแหน่งที่เราใส่นะคะ ก็คือจะอยู่ในถุง หุ้มเลนส์นะคะ แบบนี้เนาะ ใส่เข้าไปแล้วอยู่ในถุง ปรากฏว่าด้านหลังนะคะ จะมีการเคลื่อนของเซลล์นะคะ ลงไปที่บริเวณด้านหลัง แล้วทำให้ตรงด้านหลังนั้นนะคะ มีความขุ่น ตำแหน่งตรงนี้นะคะ จะเป็นตำแหน่งที่ปกติแล้วนะคะ จักษุแพทย์อย่างหมอเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะยิงนะคะ เพื่อเปิด ทางตรงเนี้ยให้มันมองเห็นได้ดี โดยการยิงแสงเลเซอร์นะคะ ชื่อว่า เอ็น ดี แยก แบบนี้ค่ะ เปิดปุ๊บ ก็จะทำให้การมองเห็นนั้นดีขึ้น แต่มันก็จะไปโดนน้ำวุ้นลูกตาด้านหลังนะคะ ซึ่งทำให้เกิดแรงกระเพื่อม ซึ่งจะมีส่วนทำให้มีปัญหาของน้ำวุ้นลูกตาแยกออกจากจอประสาทตาได้ค่ะ ข้อที่หกนะคะ มีปัญหาในเรื่องของการอักเสบนะคะ ของลูกตานะคะ อาจจะเป็นในส่วนของด้านหลังของลูกตานะคะ แล้วมันทำให้มีการสร้างผังผืดขึ้นมาทดแทนนะคะ แล้วก็มีการที่จะไปดึงนะคะ ให้จอประสาทตานั้นนะคะ มีการหลุดลอกอาจจะเกิดเป็นรูรั่วขึ้นมาได้ด้วยล่ะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคนี้นะคะ เราจะมีวิธีการรักษาอย่างไร ตามมาฟังต่อเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะ มีปัญหาในเรื่องของวุ้นตาที่มันเสื่อมแล้วมันลอยไปลอยมาแบบนี้นะคะ บางทีนะคะ เราอาจจะยังไม่ต้องกังวลอะไร แต่อย่างที่บอก ถ้าปริมาณมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าเห็นเหมือนแสงแฟลชเวลาที่เรากรอกตาซ้ายขวาแบบนี้ เราก็อาจจะต้องแบบเอ๊ะ เริ่มแบบกังวลแล้วใช่ปะ หรือถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีปัญหาอย่างเช่นที่บอกนะคะ ว่าเหมือนมีม่านหรือเมฆหมอกอะไรมาบัง อันเนี้ยจะเป็นเหตุให้เราอ่ะจะต้องไปพบจักษุแพทย์แล้วนะคะ แล้วเมื่อมาเจอหมอนะคะ หรือว่าจักษุแพทย์นะคะ ก็จะมีการซักประวัติกันนะคะ ว่าเอ๊ะเรามีปัญหาแบบนี้มานานแค่ไหนอย่างไรแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะซักประวัติในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ เช่นมีปัญหาว่าเอออายุมากแล้วนะคะ หรือว่ามีปัญหาว่าอาจจะมีเรื่องของสายตาสั้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการขยายม่านตาตรวจนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะพาคนมาด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาขากลับนั้นนะคะ เราอาจจะขับรถกลับลำบากนะคะ เพราะว่ามันจะมีการขยายม่านตาแล้วค้างไว้ถึงประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะได้รับการตรวจโดยเครื่องมือพิเศษนะคะ ก็คือการตรวจแบบ slit lamp นะคะ ซึ่งจะมีการนั่งเผชิญหน้ากันระหว่างหมอกับคนไข้นะคะ หลังจากนั้นนะคะจะใช้เป็นตัวเลนส์พิเศษนะคะ ที่ชื่อว่า Three Mirror นะคะ ซึ่งจะสามารถมองจอประสาทตาได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ มาแตะไปที่ตาของเรานะคะ ซึ่งก็คือตรงบริเวณกระจกตา ไม่ต้องตกใจค่ะ ปกติแล้วจะมีการหยอดยาชาเสมอนะคะ ซึ่งเราจะไม่รู้สึกเจ็บมากนะคะ แต่จะมีเจ็บเล็กน้อยนะคะ ตอนที่มีการถ่างตาเพื่อใส่ตัวเลนส์ตัวนี้เข้าไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะจักษุแพทย์ก็จะมองหาสาเหตุว่าเอ๊ะมันเป็นโรคตัวนี้หรือไม่นะคะ แล้วก็นะคะจะมองหาโดยเลนส์พิเศษที่ว่านี้นะคะ เพื่อหมุน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ เพื่อดูว่าตำแหน่งของรูรั่วของจอประสาทตานั้นมีอยู่หรือไม่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่พบในครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ปกติแล้วนะคะจักษุแพทย์จะนัดไปพบนะคะ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้า แต่ในระหว่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอย่างเช่น วุ้นตาที่มากขึ้น หรือว่ารู้สึกว่ามีเหมือนแสงแฟลชหรือมีอะไรมาบังตาเรานะคะ แนะนำว่าต้องไปพบจักษุแพทย์ก่อนนัดค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นมากนะคะ จนรบกวนชีวิตประจำวันนะคะ ก็แนะนำว่าต้องไปปรึกษาจักษุแพทย์อีกครั้งค่ะ บางทีนะคะก็จะได้รับการผ่าตัดนะคะ โดยที่เรียกว่าเป็น vitrectomy นะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ จะเป็นการผ่าตัดเพื่อเอาน้ำวุ้นลูกตาของเราออกนะคะ แล้วก็ใส่สารประกอบอื่นเข้าไปทดแทนค่ะ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่นิยมทำสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเหมือนเราทำใหญ่นะคะ ในขณะที่โรคมันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาไปเลเซอร์นะคะ ซึ่งเป็นเลเซอร์ เอ็น ดี แยก นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะทำให้ขนาดของวุ้นตาที่มีขนาดใหญ่นะคะ จนมันลอยไปลอยมาจนรบกวนเรานะคะ ย่อยให้มันเล็กลง ยิงปุ๊บมันก็จะย่อยขนาดตัวให้มันเล็กลงนะคะ ก็จะไม่กระทบกระเทือนการมองเห็นมากนักค่ะ ปกติแล้วนะคะ เราก็อาจจะใช้วิธีการในการย่อยสลายวุ้นตานะคะ โดยการใช้ยาต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวกกลุ่มเอนไซม์นะคะ อาจจะใช้เป็น tissue plasminogen activator นะคะ หรือว่าเป็น nattokinase หรือว่าเป็น hyaluronidase แบบนี้เป็นต้นค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีจอประสาทตาฉีกขาดนะคะ เราจะทำอย่างไรนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่านะคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้จักษุแพทย์ตรวจดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นรูขนาดเล็กๆนะคะ หรือที่เรียกว่า operculate นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เราก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรนะคะ หรือว่าบางครั้งจักษุแพทย์ก็จะยิงเลเซอร์ให้นะคะ ซึ่งจะเรียกว่าเป็นเลเซอร์ชนิดพิเศษ focal laser นะคะ ยิงไปเพื่อปิดรูนั้นๆนะคะ แต่ ถ้าเกิดว่าเขามีลักษณะเป็นแบบ U shape นะคะ เหมือนเป็นปากแบบนี้นะคะ ก็จะแนะนำว่าต้องได้รับการรักษาค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะจักษุแพทย์ก็จะยิงนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าเป็นเลเซอร์ retinopexy นะคะ เพื่อจะยิงปิดล้อมรอบตัวเขานะคะ อย่างน้อยประมาณ สองถึงสาม แถว หรือใช้การจี้ความเย็นนะคะ หรือว่าเรียกว่า cryo retinopexy นะคะ เพื่อจะ จี้ลงไปตรงตำแหน่งตรงนั้นนะคะ ซึ่งจะทำให้รูนั้นๆปิดลงได้เช่นกันค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ โรคของวุ้นตาเสื่อมนะคะ จริงๆแล้วอาจจะไม่มีอะไรที่น่ากังวลมากนักนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นนิดหน่อยนะคะ อย่างเช่นนะคะ เห็นว่ามีใยแมงมุมลอยไปมานิดนึง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีจำนวนมากขึ้นนะคะ รวมถึงเห็นว่ามีแสงแฟลชเวลาที่เรากรอกตาไปมา รวมถึงว่ารู้สึกว่าตานั้นนะคะ มันมีม่านหมอกมาบัง ตรงนี้นะคะ เราค่อยกังวล แล้วก็ไปพบจักษุแพทย์เพื่อให้รับการตรวจ แล้วก็ได้รับการรักษาที่ถูกต้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ